เพิ่งติด บ่เป็นหยังดอก
ใช่ล่ะ ถามโชคชัย
สวัสดีครับพ่อสอ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง FC ทุกทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็มีแนวทางของอ.ไม่อยากดังนะครับ แนวทางเพื่อนบ้านนะครับ มาฝากพี่น้อง FC คือเก่าล่ะครับ ขอถามความนิดนึงนะครับงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับ อ.ไม่อยากดังก็หลุด อาจารย์อื่นๆก็หลุดคือกันครับ มันเบิ้ลนะครับ มันเบิ้ลมื้อนี้ก็คาดว่าบ่น่าจะหลุดนะครับ อาจารย์เพิ่นก็มั่นใจคือเก่านะครับ เพราะว่าตัวเลขเมื่อเฮ็ดออกมาแล้วอาจารย์เพิ่นก็บอกว่ามั่นใจเนาะ
หนังสืออยู่นี่
พศก็เลยว่ามั่นใจคือกันเพราะว่าอาจารย์เพิ่นบอกมาจั่งซั้นนะครับ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้อง FC ครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องก็เป็นแต่เพียงสื่อกลางที่นำเสนอนะครับพศก็เป็นผู้นำเสนอให้นะครับพอเพิ่นให้มาแล้วก็มานำเสนอให้ พี่น้อง FC ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับเอาเตรียมสมุดปากกาเลยครับ
สมุดปากกาเลยครับพี่น้อง
เขียนหัวข้อเลยครับ ตำลาวนะครับ อ.ไม่อยากดังนะครับ ก็เคยเข้าติดต่อกัน แต่ว่าก็มาหลุดติดต่อกันก็บ่เป็นหยังนะครับ
ค่ะ
มื้อนี้วันที่ 15 นะครับ
มื้อนี้แก้มือ
15 มค 68 นะครับ เอาเขียนตามพี่น้อง FC ครับ เขียนตามนะครับ 63
63
58
58
47
47
25
25
34
34
23
23
67
67
56
56
78
78
45
45
ทั้งหมดก็มีตัวเน้นตัวหนักอยู่5หางนะครับ
ทั้งหมดเพิ่นมีจักหางค่ะพศ
ทั้งหมดนี่10หางครับ
10หางโอ้มื้อนี้มี10หางเนาะเพิ่นบ่มีวิ่งบ่พศ
10 หาง มื้อนี้มี10 หาง บ่เพิ่นบ่ถนัดว่าซั่นบ่ถนัดวิ่งว่าซั่นครับ
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นก็เลยบ่ได้ให้มาเลขวิ่งเลขนั่นนะครับ
จับคู่ให้เลยเนาะค่ะ
จับคู่ให้เลยนะครับ
ค่ะ ขอตัวเน้นค่ะบัด
เพราะว่า ตัวเน้นนะครับ 63
63
58
58
47
47
34
34
67
67
ครับเพิ่นเน้นให้5หางครับ
มีเน้นที่สุดมีบ่พศหรือเสมอ
เสมอกันนะครับ
ค่ะ
เน้นเสมอกัน 63 58 47 34 67ก็ พูดถึงว่าตัวเลขก็งามอยู่มื้อนี้เนาะ พี่น้องก็ลองไปพิจารณาเบิ่งนะครับเอาเดี๋ยวทวนอีกเทื่อนึงเนาะ
ค่ะ
ทวนอีกนิดนึงนะครับพี่น้องอย่าพาไปใส่เด้อครับ จับคู่2ตัวนะครับ มี63
หกสาม
58 47 25 34 23 67 56 78และ45นะครับแต่คิดว่ากับพี่น้องคือสิท่านอยู่เนาะครับ
ค่ะ
ตัวเน้นตัวหนักนะครับตัวเน้นตัวหนักคือเน้นๆเลยหาหางครับ63 58 47 34แล้วก็67นะครับมักชอบก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ บ่มักบ่ชอบก็ผ่านคือว่าล่ะครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับ โชว์ตัวเลขมันบ่ครับ
ค่ะ
เอา ดูตัวเลขก่อนนะครับ เอาไปทางนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาทางนี้ก็ได้เดี๋ยว
คือมืดแท้วะ
เห็นบ่ ทาง
ตัวเพิ่นเน้นน่ะตัวขีดเส้นใต้เนาะครับแม่นบ่
แม่นตัวขีดเส้นใต้ที่เพิ่นเน้นให้ ตามนั้นล่ะตามที่เพิ่นขีดเส้นใต้ให้ล่ะพี่น้องไปวงกลมเอาก็ได้ถ้ามักวงกลมนะครับ เอาทางนี้นะครับ ตัวเน้นตัวหนักที่ขีดเส้นใต้นะครับ
ลอกเลขมา มันเลขหลาย
เอาอีกบ่ทางนี้
พอแล้วค่ะ
โอเคทางกลางเป็นจั่งใดทางกลาง
ทางกลางพอแล้วค่ะ
พอแล้วแม่นบ่
เอาลงแล้วก็
ครับ
อธิบายเรื่องตัวเลขให้เพิ่นฟังอีกแหน่พศ
ครับ
บางคนเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันเข้าใจ
ตัวเลข ครับตัวเลขของอาจารย์บ่อยากดังมันก็มีตัวเน้นตัวหนักนะครับที่เพิ่นเน้นให้มาก็มีอยู่5หางครับ มี63 58 47 34และ67อันนี้เป็นตัวเน้นตัวหนักครับที่เพิ่นขีดเส้นใต้ให้นะครับ พี่น้องก็ลองเอาไปเปรียบเทียบเบิ่งกับหลายๆอาจารย์เบิ่งเด้อครับมื้อนี้ มักอาจารย์บ่อยากดังก็ เอาตามอาจารย์บ่อยากดังนะครับ ถ้ามักตามอาจารย์อื่นเราก็ไปเปรียบเทียบเบิ่งว่าของอาจารย์บ่อยากดังไปชนกับเพิ่นบ่นะครับ ลงเฮาเอาตัวชนไปจับก็ได้ครับเอาตัวชนไป พิจารณาเอาก็ได้ เพราะว่าเด็กเพิ่นมีอยู่10หางเนาะครับ แต่เพิ่นก็เน้นให้หาหาง ทั้ง10หางก็มี63 58 47 25 34 23 67 56 78แล้วก็48บางคนอาจจะว่าอ้าวคือมีตัวเก่าเนาะเด็กมันออกตัวเก่าได้ครับบ่เป็นหยังนะครับ
เพิ่นบอกบ่พศเพิ่นมั่นใจหลายปานใดจ้า
แล้ว ว่าพื้นความมั่นใจของอาจารย์เพิ่น ก็100%คือเก่าครับ
โอ้อาจารย์มั่นใจ 100%
มั่นใจ 100% คือเพิ่นเฮ็ดออกมาเพิ่นก็มั่นใจ100%
ค่ะ
ครับ
เต็มร้อย
ครับเต็มร้อยทุกครั้งนะครับอาจารย์เพิ่นเป็นจังซั่นครับ พี่น้องก็เอาไปพิจารณาเอาครับ โอเคเนาะ เอาเดี๋ยวช่วย
งบหน่อยทุนหน่อยพศ
งบหน่อยทุนหน่อยบ่ครับ
ค่ะ
งบหน่อยทุนหน่อยก็มี63 58 47 34 67มีหาหางครับงบหน่อยทุนหน่อยครับเอาตามที่เพิ่นเน้นก็ได้ครับ
ย้ำอีกรอบนะครับ
63 58 47 34แล้วก็67
หน่อยๆก็นั้นบ่มีมันบ่ครับพศ
หน่อยก็นี่บ่มีครับนอกจาก
ส่วน ส่วนตัวพศมักตัวใดครับ มักหน่อยๆครับ
ว่าเพื่อนให้พ่อสอมักบ่
ครับ
มัก67กับ58
ครับหน่อยๆสำหรับส่วนตัวพศนะครับ
ครับอันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ
เพิ่นมั่นใจหลายปานใดครับพศจักเปอร์เซ็นต์ครับ
ว่าเพื่อนผู้เพิ่นมักผู้เพิ่นเฮ็ดนั่นเพิ่นมั่นใจ 100% ครับ
100% นะครับ
มั่นใจ 100% นะครับ
สำหรับตำลาวเนาะพศ
ครับสำหรับตำลาวของอาจารย์ว่าอยากดังครับ แต่ว่าพศ ชอบเป็นการส่วนตัวคือ58กับ67นะครับ
ครับ
ค่ะขอเบิ่งตัวเลขค่ะพศ
อ้าวพี่น้อง FC เอาถ่ายคลิปเอาทั้งนี้ก่อนเด้อเอา แคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้อง
อืม อืม ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับโอเคครับ
ว่าถิ่มพอดีจ้ะ
เดี๋ยวให้ภาพนิ่งนะ